สวัสดีนะครับพี่น้องชาวนกเขาทุกท่านครับเจอกันคลิปนี้นะครับ เอาของดีๆมาฝากกันนะครับ หลายคนตามหา หลายคนกำลังที่จะ อยากจะได้ไปครอบครองนะครับ กับนกเขาสายมงคลนะครับ นี่คือปากขอนะครับปากของงวงช้างที่ถือว่าเป็นนก มงคลในตำราตั้งแต่โบราณโบราณเลยนะครับ ที่ คนเฒ่าคนแก่หรือว่าคนโบราณสมัยก่อนที่หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ผู้ที่มียศมีอำนาจมีวาสนาส่วนมากจะเอาไว้ครอบครองนะครับเพราะถือว่าเป็นนกที่ ถือว่าเรียกทรัพย์ก็ได้นะครับ ถือว่าใครมีครอบครองเนี่ยก็จะมีโชคลาภมีเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์เรื่องยศนะครับ เรื่องความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ตัวนี้คือนกปากขอ แล้วก็เป็นนกที่หาได้ยากนะครับ ปากของงวงช้างแล้วก็ลักษณะของแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ปากขอ แต่ตัวนี้ที่เอามาให้พี่น้องได้ชมกันนี่คือเป็น ถือว่าเป็นปากขอที่สวยนะครับ สวยคือบนล่างนี่ โค้งรับกันเลยนะครับ ตื่นกล้องนิดนึงนะครับจริงๆก็คือนิ่งมากครับ แต่ว่าอยากจะให้ พี่น้องได้เห็น จะงอยปากชัดๆนะครับ บนกับล่างรับกันยังไง รอดูครับนี่ขนาดไม่ได้จ่อมือเข้าไปนะเขายังตกใจดูครับลักษณะของเขาก็คือเป็น จะงอยปากที่โค้งนะครับ ตัวนี้ลักษณะพิเศษของตัวนี้ก็คือ ด้านล่างนะครับ จะโค้งยาวกว่าด้านบนนะครับ ด้านบนจะโค้งลงมาแต่ว่าแนบสนิทนะครับ ไม่เป็นลักษณะของนกปากห่างนะครับ เพราะหลายๆคนจะเห็นบางทีก็คือข้างบนโค้งแต่ว่าข้างล่างไม่โค้งตามอย่างนี้นะครับ แต่นกตัวนี้นะครับ เรื่องลายเรื่องอะไรก็ตามนี้แหละนะครับ ไม่แน่ใจว่า ดูกันตรงไหนมั่งนะครับ ขาสะเก็ดขานี่ถือว่าขาแตกสะเก็ดเลยนะครับ ขาขาวนะครับ ให้ดูขาชัดๆครับดูครับ ดูขานี่ขาชัดๆเลยนะครับ ขาใหญ่แตกสะเก็ดนะครับ ขาแตกสะเก็ดเล็บยาวนะครับ ลายนี้ก็ถือว่าสวยเลยแหละนะครับ แต่ที่แน่นอนตัวไฮไลท์ก็คือจะงอยปากนะครับ ดูครับพี่น้อง งอยปากนี่คือโค้งสวยมากนะครับ โค้งสวยมากนะครับ แล้วก็ยาวด้วยนะครับ ถือว่ารวมไปถึงเรื่องของบุญญาบารมีเรื่องของอายุยืนของผู้ที่มีไว้ในครอบครองด้วยนะครับ ตัวนี้ ยิ่งยาวก็ยิ่งอายุยืนยาวนะครับ เขาว่าอย่างนั้นนะครับ อันนี้คือในตำรานะครับ อันนี้คือในตำราจริงๆ เรื่องโชคเรื่องลาภเรื่อง ลาภยศสรรเสริญพวกนี้นะจะตามมาถือว่าเป็นนกสายมงคลอันดับต้นๆเลยแล้วกันนะครับ ที่เป็นความเชื่อตั้งแต่โบราณนะครับ ที่ มีมาตั้งแต่โบราณเลยนะครับ ดูครับ อันนี้เอามาให้ดู ถ้าอยู่ห่างๆไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้ต้องเอาเข้ากล้องเข้าประชิดกับกรงครับ เพราะว่าถ้างั้นจะเห็นซี่กรงแล้วก็จะเห็นตัวนกไม่สวยนะครับ ก็เลยต้องเอาเข้าประชิดให้พี่น้องได้ดูกันดูครับ ดูลักษณะตรงนี้ชัดเจนนะครับ ดูครับ ลายนี้ก็สวยนะครับ ลายสวย สง่างามเลยแหละนะครับ ตัวนี้ นะครับ ของดีเอามาฝากกันนะครับ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ เพิ่งเคยเห็นตัวเป็นๆนะครับ เคยเห็นแต่ในคลิปในตำรา อันนี้เพิ่งเคยเห็นตัวเป็นๆ ดูขาครับ ขานี่จนเรียกว่าแตกเลยนะครับ เป็นแข้งแตกเลยนะครับ ดูครับ ดูครับ แข้งแตกเลยนะครับ แข้งแตกสะเก็ดขาวเลยนะครับ ดูครับ เล็บยาวครับ เล็บยาว เล็บยาว แข้งใหญ่ แข้งแตกสะเก็ดนะครับ หลายคนดูหลายอย่างเข้าประกอบกันครับ แต่ว่าไฮไลท์นู่นครับ อยู่ที่จะงอยปากนะครับ ดูครับ ชัดเจน โค้งสวยยาวนะครับ ถ้าดูจากภายนอกนะครับ ถ้ามองอย่างนี้ก็น่าจะประมาณสัก 2 เซนกว่าๆนะครับ ยาวเกินนิ้วนะครับ จะงอยปากด้านล่างจะยาวกว่าข้างบน แต่ว่าก็โค้งนะครับ โค้งตาม โค้งรับกันเลย สวยนะครับ เคยเห็นลักษณะการยืนอย่างนี้หลายคนบอกว่าเหมือนพญาอินทรีนะครับ เวลายืนเขาเหมือนพญาอินทรีเลย สวยครับ เขาจะทำปีกตกๆห้อยๆหน่อยนึงครับ เหมือนนกอินทรียืนผงาดรอโฉบเหยี่ยว โฉบเอาเหยื่อนะครับ จะประมาณนั้น นี่ครับ สวยงามครับ อีกความสวยงามหนึ่งนกหายากที่เอามาฝากกันนะครับ โอเค ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ มีอะไรดีๆจะเอามาฝากพี่น้องกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ เจอกันอีกครั้งกับรอบหน้าไม่แน่ใจว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับ วันนี้เจอของดีก็เลยเอามาฝากกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ใครที่เข้ามาชมใหม่ก็กดติดตามไว้นะครับ เผื่อมีอะไรดีๆมาฝากกันนะครับ เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความรู้กันตรงนี้ด้วย ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ